สวัสดีครับสมาชิกหวยลาวหวยฮานอยหวยรัฐบาลไทยทุกท่านนะครับ วันนี้นะครับผมมีแนวทางหวยฮานอยนะครับงวดประจำวันที่สิบห้า ตค หกห้านะครับเป็นงวดประจำวันเสาร์ที่สิบห้านะครับ ย้ำเลยนะครับว่าเป็นแนวทางในการคำนวณตัวเลขนะครับดูเพื่อเป็นแนวทางดูเพื่อความบันเทิงนะครับ วันที่สิบสี่ที่ผ่านมานะครับเฉียดไปอย่างละแต้ม ปกติออกเจ็ดสี่บนนะครับให้เจ็ดห้า พิเศษออกสองแปดบนนะครับให้สองเก้า สี่สองออกล่าง ปกตินะครับให้สามสอง อย่างละแต้มอย่างละแต้มนะครับ มาดูงวดวันที่สิบห้านะครับ จะยกตัวเลขของฮานอยวันที่สิบสี่นะครับมาคำนวณทั้งสามนอยนะครับนอยละสองสูตร ซึ่งคำนวณไว้แล้วนะครับเดี๋ยวจะคัดให้แต่ละนอยนะครับ เป็นสูตรสองตัวตรง ไปกลับบนล่างนะครับ มาดูที่นอยพิเศษนะครับ นอยละสองสูตรนะครับ ตอนนี้กำลังลุ้นหวยลาวนะครับ หวยลาวกำลังจะออกนะครับงวดวันที่สิบสี่นะครับ อีกสี่นาทีนะครับหวยลาวออก กำลังลุ้นเลยนะครับ น้อยพิเศษก็จะมีนะครับสามเก้า เก้าสาม สามเจ็ด เจ็ดสาม เด่นเจ็ดวิ่งสาม น้อยปกติ ในปกติก็จะมีนะครับห้าสอง สองห้า สี่หก หกสี่ เด่นห้าวิ่งหก นอย วี ไอ พี นอย วี ไอ พี ก็จะมีนะครับหนึ่งสาม สามหนึ่ง หกหนึ่ง หนึ่งหก เด่นหนึ่งวิ่งสาม ประมาณนี้นะครับ โอเคหวยลาวออกแล้วนะครับ หนึ่งสองเจ็ดเจ็ดนะครับหวยลาวเข้าอีกแล้วนะครับ หนึ่งสองนะครับ หวยลาววันที่สิบสี่เข้านะครับเพิ่งออกเสร็จเลยนะครับ หนึ่งสองเจ็ดเจ็ดนะครับ งวดนี้มาเบิ้ลอีกแล้วนะครับสามงวดแล้วนะครับเบิ้ล เข้าหนึ่งสองนะครับ วันที่สิบสี่นะครับหวยลาวนะครับ เพิ่งออกเสร็จเลยนะครับ โอเคส่วนหวยฮานอยนะครับก็จะประมาณนี้นะครับ อย่าลืมนะครับที่ผมย้ำทุกคลิปนะครับว่าให้รวมตัวเลขทุกตัวนะไปเล่นแต่ละนอย บางวันก็ออกตรงๆนะครับบางวันก็ออกสับกัน เป็นแนวทางในการคำนวณตัวเลขนะครับดูเพื่อเป็นแนวทางดูเพื่อความบันเทิง ไม่สนับสนุนให้เล่นการพนันโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมด้วยนะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามและอย่าลืมกดกระดิ่งเพื่อจะได้ไม่พลาดคลิปต่อไปนะครับสำหรับคลิปนี้โชคดีทุกท่านสวัสดีครับ